Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ ครับก็ ผมได้แบตเตอรี่ลิเธียม ลิเธียมไอออนฟอสเฟต นะครับขนาดหนึ่งร้อยแอมป์ มานะฮะทั้งหมดสี่เซลล์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแพ็คเจ้าแบตเตอรี่นี้เพื่อใช้งาน เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะนำไปติดตั้งเป็นระบบโซลาร์เซลล์เล็กๆนะครับเพื่อ เพื่อการศึกษา เจ้าระบบนี้นะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับในเรื่องของโซลาร์เซลล์ ก็ก็อยากทราบครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมอะไรยังไง มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องใช้นะครับว่าเผื่อว่าวันหนึ่งนะครับเรามีโอกาสได้ได้ใช้งานหรือนำไปใช้งานเนี่ยเราจะได้มีองค์ความรู้ นะครับผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับสำหรับงานโซลาร์เซลล์ ก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็มี มีได้ได้ลองทำบ้างนะครับเช่นเรื่องของการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับสี่สิบแอมป์ห้าสิบแอมป์นะครับสำหรับชุด อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับในนั้นก็จะมีระบบในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสามสิบแอมป์ที่ผมติดตั้งไป นะครับตอนนี้ก็มา มาแพ็คนะครับในส่วนของหนึ่งร้อยแอมป์ตัวนี้เดี๋ยวจะใช้ในส่วนของโซลาร์เซลล์ที่บ้านครับก็มีโปรเจกต์ที่จะใช้กับ ระบบแสงสว่างนะครับรอบบ้านแล้วก็มีคุม มอเตอร์ ดี ซี เล็กๆนะครับเป็นมอเตอร์สเปรย์พ่นหมอกแล้วก็ solenoid valve นะครับเพื่อทำการตัดต่อน้ำนะครับให้กับเจ้าต้นองุ่นที่ผมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลยเลยดีกว่าครับ ครับเบื้องต้นนะครับผมก็ได้ balance เซลล์ นะครับเพราะว่า เดิมทีเนี่ยผมแพ็คไปเกือบเสร็จแล้วฮะ นะฮะปรากฏว่าพอมาถึงตัวสุดท้ายเนี่ยผม ขันน็อตเนี่ยแน่นเกินไปจนเจ้าตัวเนี้ย มันเกลียวรูดฮะเป็นอลูมิเนียมด้วยฮะ รุ่นนี้ข้อจุดอ่อนก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆทำขันแรงไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเกลียวอลูมิเนียมถ้าเราขันแรงเนี่ยมันจะรูดเลย พอรูดเสร็จแล้ว ก็ลำบากแล้วครับไม่รู้จะไปหาที่ซ่อมที่ที่ไหน นะครับในส่วนของเกลียวอย่างนี้ ถ้าเพื่อนท่านใดทราบก็คอมเมนต์ ไว้ด้านใต้ได้นะครับเพราะว่าเซลล์หนึ่งนี่ก็พันกว่าบาท ก็เสียดายเหมือนกันฮะ พอถ้าซ่อมได้ก็สามารถที่จะมาทำอะไรได้อีกเยอะฮะร้อยแอมป์นะฮะตัวนี้ ครับก็สั่งมาทดทดแทนฮะแต่พอสั่งมาทดแทนเนี่ยปรากฏว่าแรงดันเนี่ยมันไม่เท่ากันผมก็ต้องรื้อ แพ็คออกมานะครับก็ นะฮะเนี่ยรื้อในส่วนของกระดาษ หรือในส่วนของพลาสติกที่ใช้หุ้มออกมานะฮะ จนเป็นแยกเป็นเซลล์ใครเซลล์มันนะฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมก็ นำ ขดลวดต่างๆเนี่ยมาขนานเพื่อให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันมีแรงดันนะครับมีโวลต์เท่ากัน โอเคนะครับเดี๋ยวลองลองเช็คโวลต์ดูนะครับว่าปัจจุบันโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่า แบตเตอรี่พวกนี้นะครับก็อยู่ที่แบบ สามจุดสอง โวลต์นะฮะถ้าชาร์จเต็มก็อยู่ สามจุดหก สามจุดเจ็ด โวลต์ สามจุดหกห้า ประมาณนี้ถ้าชาร์จเต็มแต่นี้ผมยังชาร์จไม่เต็มนะครับเอามา balance ก่อน นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามจุดหกเก้า โทษครับ สามจุดสามจุดสองหกเก้า สามจุดสองหกแปด โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วก็เดี๋ยวดูว่าที่เรา balance กันไว้คืนหนึ่งเมื่อทิ้งไว้คืนหนึ่งเนี่ยแต่ละเซลล์มันเท่ากันไหม ก็คลายน็อตออกได้เลยฮะ โอเคนะครับเราก็จะได้มาทั้งหมดสี่ก้อน บวกกับบวกลบกับลบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลอง ลองเช็คโวลต์ดูนะฮะ ตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะ ดูก้อนแรกนะเพื่อน สามจุดสองหกเก้า นะครับก้อนที่สองฮะ สามจุดสองหกเก้า นะฮะก้อนที่สามฮะ สามจุดสองหกเก้า ก้อนที่สี่ สามจุดสองหกแปด ก็มีดิฟกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงฮะใช้ได้ฮะ โอเคครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปแพ็คกันครับ สำหรับ แบตเตอรี่พวกนี้แพ็คไม่ยากฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพ็คก็จะมี ตอนนี้ผมก็นำมาติดไว้เพราะว่าของเดิมเนี่ยผม ก็มาติดตั้งไว้แล้วนะฮะเนี่ยรอยรอยที่ผมรื้อออกเนื่องจาก แบตเกิดแบตเตอรี่ก้อนดังกล่าวมัน fail นะฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะก็จะมีเจ้า บี เอ็ม เอส ตัวนี้ตัวนี้เป็นร้อยแอมป์ฮะ สิบสองโวลต์ร้อยแอมป์ นะฮะมีชาร์จ recharge แต่ว่า recharge นี่น่าจะได้ ห้าสิบ แอมป์ฮะเนี่ยชาร์จ ร้อย แอมป์ recharge ห้าสิบ แอมป์นะฮะน่าจะ สี่ เอส แล้วก็ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ตัวนี้ ของ Daly นะฮะ บี เอ็ม เอส ก็มีขั้วออกเป็น P กับ B ลบนะฮะ ในส่วนของ B ลบนี้เราก็เอาไปเข้ากับขั้วแบตเตอรี่นะครับส่วนสาย P ลบเนี่ยก็ต่อกับไปใช้งานครับเป็นเป็นสายออกที่เป็นขั้วลบ นะฮะแล้วก็จะมี และอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะติดตั้งในส่วนของ Active Balance ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะ สามารถที่จะ balance เมื่อโวลต์มันต่างกันที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะฮะ ช่วยให้ตัวแบตเตอรี่เราเนี่ยมันสามารถที่จะเกลี่ยแรงดันให้เท่ากันตลอดนะฮะ ไม่มี เซลล์ใดเซลล์หนึ่งสูงหรือต่ำนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยเฉพาะตัว บี เอ็ม เอส เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ลูกใดลูกหนึ่งต่ำหรือสูงเกินไป มันก็จะทำให้เวลาที่เราชาร์จสมมติว่ามีเซลล์หนึ่งเซลล์ใด มันสูงขึ้นมานะครับแล้วก็เซลล์อื่นเนี่ยต่ำอยู่เนี่ย บี เอ็ม เอส นี่จะสั่งตัดฮะจะ protect ทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ชาร์จได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ สมมุติว่าอันนี้ สามจุดสามจุดเจ็ด แล้วก้อนอื่นยังอยู่ที่ สามจุดห้า อย่างเงี้ยฮะมันทำให้ โวลต์เฉลี่ยเนี่ยแทนที่จะได้ สิบสี่จุดสี่ หรือ สิบสี่จุดแปด โวลต์เนี่ยมันก็พอตัดปุ๊บนะครับ โวลต์ที่โชว์ออกมาก็จะได้แค่ สิบสามจุดสามเงี้ยฮะมันทำให้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ถูกชาร์จเต็มนะครับแล้วก็เซลล์เซลล์ที่ สูงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะรับภาระหนักนะครับทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็ว นะครับแต่ข้อดีของเจ้า บี เอ็ม เอส เนี่ยไอเจ้า Active Balance ตัวนี้ฮะถึงแม้ว่าระบบจะสั่งตัดไปแล้วเนี่ยไอตัวนี้ก็ยังทำงานฮะ มันสามารถที่จะดึงไฟในส่วนของเซลล์ที่ที่สูงนะครับเกลี่ยมาให้ในส่วนของเซลล์ที่ต่ำ สมมติว่า สามจุดเจ็ด นะครับมันเกลี่ยก็จะเกลี่ยลงมาให้แต่ละลูกเนี่ยเท่ากันพอเท่ากันโวลต์ตกลงมาเสร็จปุ๊บแรงดันตกมันก็จะเริ่มการชาร์จใหม่ได้ฮะมันก็จะทำงานอัตโนมัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่า ขนาดของเจ้า Active Balance เนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่เราสำหรับตัวนี้เนี่ยผม ดึงโหลดไม่เยอะผมก็เลยใช้แค่ตัว หนึ่งจุดห้า แอมป์แต่ให้ดีนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีตัวนี้แต่ว่า ถ้าใหญ่มากเนี่ยก็จะมีราคาแพงฮะผมก็เลยใช้แค่ตัว หนึ่งจุด ห้า แอมป์ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใช้งานดูว่ามัน work หรือไม่ work ยังไง แต่ที่ผมลองใช้กับแบตเตอรี่แพ็คตัวที่ผมแพ็คไปกับชุดที่ camping นะครับก็ทำงานได้ดีฮะ แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จเข้าเยอะๆเร็วๆเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเกลี่ยแรงดันให้ไม่ทัน นะครับสมมติว่าเราชาร์จเข้าที่ ห้า แอมป์หรือ หก แอมป์อย่างเงี้ยฮะไอตัวนี้มันทำได้แค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ถ้า ถ้าแต่ละเซลล์เนี่ยมันขึ้นไปเต็มเสร็จปุ๊บมันจะตัดแล้วฮะตัดแล้วแรงดันจะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์อย่างเงี้ยฮะ แต่ตัวนี้ก็จะทำงานต่อมันก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ฮะจนจนมัน พองลงแล้ว บี เอ็ม เอส ก็จะกลับมาทำงานต่อ จนทำให้ตัวแบตเตอรี่ทั้งสี่ก้อนเนี่ยมีแรงดันเท่ากัน ครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป ไปแพ็คกันครับ ครับสำหรับเจ้าสาย นะฮะสายที่ให้มานะครับในส่วนของ บี เอ็ม เอส เนี่ย มันก็จะมีสายออก นะครับอยู่ตรงนี้ จำนวน ห้าสายด้วยกันนะฮะเนี่ยมันก็จะต่ออยู่อย่างเงี้ยฮะ ก็จะประกอบไปด้วยสาย B ลบนะครับแล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็ บี สี่ B ลบเนี่ยก็ก็ต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะฮะขั้วขั้วนี้ นะฮะ แล้วก็ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็จะต่อ ต่อกับบวกก้อนที่หนึ่งก็คือก้อนนี้ นะฮะแล้วก็ บี สอง ก็ต่ออ่าเดี๋ยวผมจัดเรียงในส่วนของแบตเตอรี่ไว้ก่อนจะได้ไม่งง <coughs> สำหรับการต่อ แบบ สี่ เอส สิบสอง โวลต์นะฮะเราก็จะต่อแบบ อนุกรมกันนะครับนำ แต่ละก้อนเนี่ยมาต่อ บวกชนลบลบชนบวกไปเรื่อยฮะก็จะทำให้ ตัวโวลต์เนี่ยได้ สิบสอง โวลต์ นะฮะ สี่ เอส ดูขั้วให้ดีนะครับเพื่อนอย่างนี้ฮะ อ่า สมมุติว่า ไฟเข้าด้านนี้เราก็นำเจ้าสาย B ลบนะฮะ B ลบตัวนี้มาต่อกับสายขั้วลบนะฮะเนี่ย B ลบต่อขั้วลบแล้วก็ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็มาต่อกับบวกก้อนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ บี สอง ก็ต่อ บวกก้อนที่สอง นะฮะแล้วก็ บี สาม ต่อ บวกก้อนที่สาม บี สี่ หรือ B บวกนะครับก็ต่อ ก้อนที่สี่ แล้วก็ในส่วนของ Active Balance เนี่ย เขาก็ต่อพ่วงกันได้เลยฮะเนี่ยฮะ เขาจะให้สายมาเหมือนกันฮะแจ็คอะไรเหมือนกันหมดแต่สีอาจจะแตกต่างแต่ก็เริ่มที่ B ลบเหมือนกันครับก็เอา B ลบมาพ่วงกันแล้วก็ บี หนึ่ง ก็เอา บี หนึ่ง มาพ่วงกันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ บี สอง ก็เอา บี สอง มาพ่วงกันนะฮะ บี สาม ก็เอามาพ่วงกัน จนสุดท้ายเป็น บี สี่ นะครับเราก็จะได้เป็นปลายสายออกมาอย่างนี้ฮะผมก็ต่อเข้ากับหางปลาเรียบร้อยละแต่ละคู่นะครับจับคู่กันเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะเอาไป ติดตั้งเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลย โอเคครับสำหรับการติดตั้งเราก็เดี๋ยวเราใช้บัตรบาร์นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ ขั้วนี้เป็นขาทางออกแล้วกันฮะ ดังนั้น บวกลบบวกนะฮะก็คือตัวนี้แตะกันอย่างนี้แล้วก็มาลบ แล้วก็ไปบวกนะฮะก็อยู่อย่างนี้ นะฮะแล้วก็ลบแล้วก็ไปบวกก็จะอยู่อย่างนี้ นะฮะ อันนี้เราลองวางไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คโวลต์ดูนะฮะว่าโวลต์จะขึ้นยังไงไหม ถ้าเกิดว่าเราวางได้ถูกต้องนะครับโวลต์ก็จะเป็นสิบสองโวลต์ เดี๋ยวลองเช็คโวลต์ดูนะฮะเราวางในส่วนแผ่นทองแดงไว้ละ ก็ไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองเช็คดู อันตอนนี้อยู่ สิบจุดหนึ่งสี่แปด ก็ยังไม่ได้ ขันตัวน็อตนะครับมันก็เลย ยังไม่สิบสองโวลต์โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งด้วยวิธีการ ขันน็อตกัน ประมาณนี้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ ตัว เทปมาพันไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่า ตัวท่อหด ไม่มีแล้วผมตัดออกไปแล้ว ก็เดี๋ยวใช้เทปใยสับปะรดเนี่ยพัน ยึดไว้ให้มันแน่นนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพันไว้สักสองชั้นแล้วกัน ก็ความแข็งแรง เหนียวมากครับเทปใยสับปะรด อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวพันด้านล่างหน่อยฮะ มือบีบๆหน่อยฮะให้มัน ชิดกัน แค่นี้ก็ ติดแน่นแล้วฮะเนี่ย โอเคครับเมื่อเรา แพ็ครวมชุดกันแล้วเนี่ย ผนังด้านนี้ ผมว่าผมตัดกระดาษฉนวนมาแปะหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาตัวนี้ มาแปะด้านข้างนะฮะในชุดของ บี เอ็ม เอส โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวด้านข้างเนี่ยผมจะเอากระดาษฉนวนแปะไว้หน่อย นะฮะมันเป็นเทปกาวฮะ ก็แปะได้เลยฮะ กันไว้อีกชั้นหนึ่งฮะเผื่อ เดี๋ยวตอนติดตั้งเนี่ยจะต้องใช้กาวร้อนฮะเดี๋ยวผนังมันจะร้อนเกินไป ฮะใช้กระดาษฉนวนฮะ จริงเพื่อนจะติดไว้ทั้งสี่ด้านเลยก็ได้นะครับแต่ผม อยากให้มันเป็นที่ระบายอากาศฮะ เพราะขณะที่ มันทำเนี่ยมันน่าจะมีเกิดความร้อนฮะ เวลาเจ้าแบตเตอรี่ชาร์จหรือรีชาร์จนะฮะ ก็อยากให้เขามีช่องว่างสำหรับระบายอากาศ โอเค อ่ะผมจะติดไว้อย่างนี้เนาะ ก็ เพื่อที่จะได้เอาตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้มาแปะกันฝั่งนี้ เราใช้กาวร้อนแปะ ครับก็มีทริค นิดนึงนะครับสำหรับการใช้กาวร้อนเนี่ยฮะ ผมสังเกตดูแล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเราใช้แบบว่าตัวกาวร้อนเนี่ยยังอุณหภูมิไม่ถึงนะครับเพิ่งเริ่ม เริ่มร้อนแล้วก็ตัวซิลิโคนเนี่ยเริ่มละลายเนี่ยเวลามาเรามาติดเนี่ย มันจะร่อนฮะจะติดไม่ดีฮะ ให้เพื่อนปล่อยจนกาวร้อนเนี่ยมันมันร้อนจริงๆฮะจนเป็นใส ประมาณว่าเราบีบแล้วมันไหลหยดเลยอะฮะอย่างนั้นอะ มันจะได้แบบนี้ฮะก็คือ จะเหนียวฮะเหนียวมากติด ไม่ออกฮะเนี่ย ติดแน่นมากฮะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาตัวนี้ออกก่อน โอเคนะครับกาวร้อนผมน่าจะร้อน ได้ที่แล้วโอเคครับลุยเลยฮะ โอเคครับแปะเลยครับ เอาน้ำหนักของแบตเตอรี่กดก็ได้นะฮะ เดี๋ยวปล่อย ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ก็จะแน่นแล้ว โอเคครับก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ นำบัตรบาร์มาต่อได้เลยฮะ โอเคครับก็เริ่มตั้งแต่ B ลบเลยฮะ ก็ใช้นะฮะสาย B ลบตรงนี้รหัสมันหลุดออกไปแล้วนะครับเพราะโดนความร้อนแต่ด้านนี้ยังมี P ลบอยู่นะฮะสายสีดำนี่ฮะ เราใช้สายสีน้ำเงินนะครับเป็น B ลบนะฮะ B ลบต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ฮะต่อได้เลยครับแล้วก็นำสาย บี เอ็ม เอส นะฮะแล้วก็สาย Active Balance ที่เราพ่วงไว้นะครับมาวาง ก็ไม่มีอะไรครับก็ติดตั้งได้เลยฮะ คู่กันนะฮะนำน็อตเข้ามา สำคัญนะครับเพื่อน คืออย่าอัดแน่นเกินไป เพราะผมพลาดมาแล้วครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดตามนะครับ ก็อัดแค่พอตึงมือนะฮะเพื่อน เพราะตรงนี้เขามีแหวนสปริงมาให้ละ ในส่วนของขั้วตรงนี้เพื่อนยังไม่ต้องต่อนะครับจำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยต่อทีเดียว ฮะอัดแค่พอตึงมือครับเพื่อน อย่าให้แน่นจนเกินไป โอเคนะฮะ ผมพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งฮะ แต่ก็อย่าให้หลวมนะฮะถ้าหลวมเดี๋ยวอาร์คฮะ โอเค หลังจากนั้น เราก็หา บี สอง ก็คือสายถัดมานะฮะที่เราพ่วงไว้ นะฮะตรงนี้เป็นสีแดงสีไม่ตรงกันนะครับอย่าไปจำสีฮะให้ไล่แบบนี้ ฮะ บี สอง บี สอง ก็คือคู่นี้ เห็นไหมครับสายจะออกเป็นสายที่สองของ ของแจ็คทั้งคู่นะฮะนี่ฮะสายที่สองเส้นนี้ก็สีขาวเนี่ยฮะ ครับเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ บี หนึ่ง ครับ ตรงนี้ B ลบอันนี้ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็เข้าบวกหนึ่งคือตำแหน่งนี้ฮะ บวกหนึ่งก็วางไปได้เลยฮะ น็อตที่เขาให้มาก็ ค่อนข้างจะพอดีนะฮะ ไม่สั้นไปไม่ยาวไปเพราะว่าถ้ายาวไปนี่ก็อัดได้ไม่แน่นฮะ แล้วก็ถ้า สั้นเกินไปเนี่ยก็ อยู่ไม่ดีฮะ โอเคนะฮะ อัดเลยฮะ พอตึงมือนะฮะ แล้วก็ขั้วลบต่อได้เลยฮะ โอเค ลำดับถัดไปนะครับเพื่อนก็จะเป็นสายเส้นที่สามแล้วครับ มาทบทวนกันนะครับ B ลบ บี หนึ่ง ต่อไปเป็น บี สอง ครับ สายที่เราจับคู่กันไว้นะฮะ บี สอง ซึ่งก็ออกจาก เส้นที่สามนะฮะนะฮะ เส้นที่สามทั้งคู่เส้นที่หนึ่งที่สองที่สามฝั่งนี้ก็เส้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะฮะ คู่กันนะฮะ ก็ B ลบ บี หนึ่ง บี สอง ก็คือบวกก้อนที่สอง ฮะบวกก้อนที่สองก็ใส่ได้เลยฮะ ครับลบมาบวก บวกไปลบ ลบไปบวกนะครับบวกมาลบ ลบมาบวก บวกมาลบฮะมาคู่นี้ โอเคครับต่อไปก็เป็น บี สาม ครับ ฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น บี สี่ ฮะ หรือ B บวกนะครับตรงนี้ โอเคครับ ถึงสายสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็น บี สี่ หรือ B บวกนะครับก็นำสายตัวนี้เข้ามา แล้วก็ สายที่เราจะนำไปใช้งานนะครับผมต่อกับ เอ็กซ์ ที เก้าสิบ ไว้นะครับก็นำขั้วบวกนะฮะ มาต่อพ่วงไว้เลย นะเดี๋ยวเราเอาไปใช้งานฮะจุดนี้ โอเคครับถัดมาก็ใช้สายลบนะครับต่อกับ P ลบฮะ โอเคฮะเพื่อนต่อได้เลยฮะ ล็อกให้แน่นเลยนะฮะตรงนี้ ล็อกแน่นได้ฮะน็อตเรา อืม โอเคฮะแน่นดีละ ก็เดี๋ยวหุ้มด้วยท่อหดฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเอา ลมร้อนมาเป่าฮะ โอเคนะครับเพื่อนก็ใส่ท่อหดหุ้มไปละ อันนี้ใช้ได้แล้วฮะ โอเคครับเพื่อนก็ทำการต่อ เสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราลองเสียบ เจ้า บี เอ็ม เอส แล้วก็ Active Balance ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองวัด โวลต์ออกที่ขั้ว เอ็กซ์ ที เก้าสิบ นี้ดู ว่าได้กี่โวลต์ โอเคครับเสียบได้เลยครับ ฮะ Active Balance นะฮะพอเราเสียบปุ๊บไฟก็จะกระพริบนิดนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ เสียบเจ้า บี เอ็ม เอส ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวลองวัดโวลต์ดูนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเก็บสาย ไฟออกให้เราไหม นี่นะฮะเช็คที่ขั้ว เอ็กซ์ ที เก้าสิบ ห้าสิบสามจุดศูนย์แปด สิบสามจุดศูนย์แปด เท่ากันนะฮะ ก็สรุปว่าก็ใช้งาน ได้แล้วฮะ สำหรับการแพ็คแบตเตอรี่ของเรา ก็เดี๋ยวผมจะนำไปชาร์จนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จด้วยเครื่อง iMac บี หก เอ ซี ตั้งชนิดแบตเตอรี่นะฮะ เป็นลิ ลีเฟ่นะฮะลิเธียมฟอสเฟต แล้วก็ผมจะชาร์จที่ห้าแอมป์นะฮะ กระแสชาร์จที่ห้าแอมป์ อันนี้ ห้าจุดเก้า แอมป์ ก็กดเลือกนะฮะเลือก สี่ เอส นะฮะ ตรงนี้กระพริบนะฮะ นะฮะผมจะชาร์จกระแสแค่ห้าแอมป์นะครับ สี่ เอส ลิเฟ่ โอเคนะฮะเสียบ กดสตาร์ทฮะ Checking confirm นะฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วฮะ กระแสที่ ห้า แอมป์ ก็เดี๋ยวคงต้องเอาพัดลมมาช่วยเป่าระบายอากาศนะครับ ก็คิดว่า ไม่มีปัญหาแล้วครับ พร้อมใช้งาน ก็Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ ก็ขอ จบคลิปการนำเสนอนะครับ การแชร์ประสบการณ์นะฮะ การแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สี่ เอส หนึ่ง พี ตัวนี้นะฮะ เป็นลูกใหญ่ฮะ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ สิบสอง โวลต์นะฮะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์หรือการแพ็คแบตเตอรี่นะฮะ จะได้นำ พอนำไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ